สำหรับคลิปนี้นกจะสอนถักสายกระเป๋านะคะ สามารถปรับสั้นยาวได้ตามขนาดที่เราต้องการสำหรับรูปแบบนี้เราจะได้สายกระเป๋าที่หนาและแข็งแรงไม่ยืดไม่ย้วย พร้อมแล้วเราไปเริ่มถักด้วยกันเลยค่ะ ขั้นตอนในการถักเราจะเกี่ยวไหมลอดห่วงตัวดีขึ้นมานะคะ ล็อก1ครั้งถักเก็บปลายไหมไปด้วย ถัก X ลงไปในห่วงทั้งหมด6หลัก ถ้าเพื่อนๆอยากได้ไซส์ที่ใหญ่กว่านี้ก็สามารถเพิ่มหลักได้นะคะ อันนี้จะไม่นับเป็นแถวที่1 ต่อไปเราจะถักแถวที่1 ถักโซ่1 แล้วถัก X ริ้วหลักคือเกี่ยวเอาเส้นเดียว ถักแถวที่2 ถักโซ่1 แล้วเราจะถักริ้วหลักเกี่ยวเอา2เส้นแบบนี้นะคะ เราจะถักสลับ ถ้าเราถักสลับสีนะ ของนกจะถักสีละ2แถว เราจะเหลือไหมไว้ใน เข็มแบบนี้2ห่วง แล้วเกี่ยวอีกสีหนึ่งขึ้นมา ถักโซ่1 แล้วเราจะถักเก็บปลายไหมไปด้วยนะคะ เกี่ยวไหมเส้นเดียว2เส้นเหมือนเดิม แทงทะลุลงด้านล่างแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเก็บปลายไหมไปด้วย ขึ้นแถวที่2ของสีครีม ถักโซ่1 ถักเก็บเฉพาะเส้นสีเทานะคะ พอได้2แถวเสร็จแล้ว เราก็จะเกี่ยวสีเทาขึ้นมาถักโซ่หนึ่ง แล้วเอาสีครีมพาดมาไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ถักเหมือนเดิม เราจะถักสลับสีให้ได้ตามความยาวที่เราต้องการ จากนั้นเราก็ตัดสี ครีมออกนะคะ แล้วเราก็จะถักเฉพาะสีเทา เราจะถักสลับตรงไหนเราก็สามารถต่อได้นะคะ ต่อสีใหม่มาได้เป็นช่วงๆได้ ถ้าถักสีพื้นก็ถักพลิกกลับไปมา เกี่ยวไหมริ้วหลักเอา2เส้นเหมือนเดิมนะคะ เส้นบน ทะลุลงเส้นล่าง อันนี้ก็จะเห็นชัดนะคะ เราจะถักสลับสีกันนะคะ ให้ได้ตามขนาดที่เราต้องการ ของนกจะถักสลับสีกันขึ้นมาแบบนี้นะคะ จากนั้นก็จะถักสีเทา พลิกกลับไปมาแล้วมาถักตรงกลาง แบบนี้นะคะ แล้วก็ถักสีเทาให้มันเท่ากันทั้งสองข้างแบบนี้ แล้วก็ถักสลับสีเหมือนที่เราเริ่มต้นมาจนถึงจุดจบนะคะ สีเทาสองแถวสุดท้าย จากนั้นเราก็จะถักควบกับห่วงตัวดีคอหมาอีกข้างหนึ่งนะคะ ตรงนี้คว่ำไว้แบบนี้ ถักโซ่หนึ่ง ปกติเราจะถักริ้วหลักด้านในแบบนี้นะคะ เส้นด้านใน แบบนี้ อันนี้เราจะถักเส้นตรงนี้ เส้นด้านนอก เกี่ยวเส้นด้านนอกแบบนี้นะคะ แล้วก็ทะลุลงข้างล่าง แล้วก็สอดเกี่ยวกับห่วงตัวดี เกี่ยวเส้นนี้นะคะ เส้นนอกสุด แล้วก็เส้นล่างควบกับห่วง ถักไปให้ได้6หลัก ล็อก แล้วก็ตัดเก็บซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากที่เราตัดเก็บซ่อนปลายไหมเสร็จก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ยังไงเพื่อนๆลองถักกันดูนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ